สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการคุยข่าวเช้าเช่นเคยค่ะ ก็ยังอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ วันนี้จะลงไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ใดและปฏิบัติภารกิจด้านใดเชิญติดตามรับชมค่ะ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เดินทางเข้าเยี่ยมกำลังพลของหน่วยที่นอนรักษาตัวในโรงพยาบาล และเข้าเยี่ยมครอบครัวของกำลังพลหน่วยที่ป่วยรักษาตัวที่บ้าน โดยทำการมอบกระเช้านะคะ และมีการพูดคุย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลของหน่วย ณ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่สำนักงานพัฒนาภาค 3 กันบ้างค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมยุทโธปกรณ์ ร่วมกับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ สาขาเชียงดาว สมาคมผู้ใหญ่บ้านอำเภอเชียงดาว กิ่งกาชาดสาขาเชียงดาว และราษฎรบ้านป่าตึงงาม ทำการสำรวจความเสียหาย และเก็บกวาดบ้านเรือนราษฎรที่ได้รับความเสียหาย สาเหตุเกิดจากพายุฤดูร้อน ทำให้เกิดฝนตกหนักและลมกรรโชกแรง จนทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหาย พร้อมกันนี้นะคะ ก็ยังได้มอบผ้าห่มกันหนาวและน้ำดื่ม ณ บ้านป่าตึงงาม หมู่ 14 ตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ขอให้ทุกๆท่านค่ะ ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อที่เราจะได้ปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด-19 ง่ายๆค่ะ แค่เพียงทุกท่าน เว้นระยะห่างไม่เข้าไปอยู่ในสถานที่แออัด สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกนอกบ้าน หมั่นล้างมือบ่อยๆ และหมั่นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของตนเอง และอย่าลืมนะคะ แพลตฟอร์มไทยชนะ สแกน QR Code เช็คอินเข้า เช็คเอาท์ออก ทุกๆครั้งที่เราเข้าไปใช้ยังสถานประกอบการต่างๆ แค่เพียงเท่านี้เราก็จะห่างไกลจากโควิด-19 สำหรับวันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ